สวัสดีค่ะ พระหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 2 มิถุนายน 2563 ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูนั่นเองค่ะพี่น้อง ต้องถามกันก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ใครถูกหวยถูกลอตเตอรี่บ้างคะ อ๋อ นะ ถูกบ้างไม่ถูกบ้างค่ะป้าหมอนี่ถามเองแล้วก็ตอบเองนะคะ <laughs> นะ ใครที่ถูกนะคะ ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องนะ ถูกเสร็จนี่ได้เล็กได้น้อยก็ตามนะคะ ก็จะต้องไปบริจาคนะคะ ค่าน้ำค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงเล็กๆน้อยๆต่อบุญนะคะ ฝากบุญไว้แล้วเราก็จะได้ มีโชคลาภอีกนะ ไม่เป็นทุกขลาภด้วยนะคะพี่น้องนะ ใครที่ไม่ถูก ก็ยังมีงวดหน้าเสมอค่ะ <laughs> ว่าอย่างนั้นนะคะ เราหวังในเรื่องของโชคทางด้านอื่นนะคะ จะดีกว่ามั่นคงกว่านะคะพี่น้องนะ หวังในเรื่องโชคการงานนะคะ หวังในเรื่องของโชคในเรื่องของสุขภาพแข็งแรงทรัพย์สินบริวารนะคะ อยู่กับร่องกับรอยจะดีมากๆเลยนะคะ พี่น้องนะ อันนี้ฝากไว้ วันนี้มาดูนะคะ ในวันพรุ่งนี้ พี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นเนี่ยควรที่จะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างนะคะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ทำนายโดยรวมกันค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ย ดูว่าเป็นแบบไหนนะคะอ้าวห้อยหัวขึ้นหัว <laughs> นะคะ ความหมายก็คืออาจจะไม่ถูกหวยหรือไม่ได้ดังใจนะคะสำหรับบางท่านค่ะ อย่างนี้ก็คือหมายถึงว่าไม่สบายมากกว่านะคะ พี่น้องนะ ปวดหัวเวียนหัวอย่างนี้นะ แล้วก็วิตกกังวลนะ และในวันพรุ่งนี้น่าจะถูกหวยนะคะ บางท่านนี่ก็ไปทำบุญให้ทานนะ <laughs> ปล่อยนกปล่อยปลานะคะ เติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะคะ นี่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 นะสำหรับผู้ที่มีโชคลาภนะคะ แล้วก็พี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะมีโชคลาภจริงๆนะคะสำหรับหลายท่านอะว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะว่ามีลางสังหรณ์แม่นๆ ฝันแม่นนะ ก็เลยไปต่อบุญนี่ไงทำบุญให้ทานนะคะ พี่น้องนะในวันพรุ่งนี้ระงับ ควบคุมอารมณ์ด้วยนะคะ พี่น้องนะสำหรับไพ่ตัวนี้ก็คืออารมณ์ไม่ปกตินั่นเองค่ะ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพยังคงที่จะต้องระมัดระวังอยู่นะคะ พี่น้องวันอาทิตย์นะ เรื่องอื่นป้าหมอคิดว่าไม่น่าที่จะมีปัญหาในวันพรุ่งนี้นะคะ มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลข1เลข2เลข9เลข2นะคะ มีเลข1เลข2เลข9เลข2นะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนเอ่ยถูกหวยไหมคะ <laughs> <laughs> ป้าหมอสงสัยถูกรางวัลที่1ค่ะ <laughs> ยังไม่ได้ตรวจเอาว่าอย่างนั้นนะเอาเป็นแบบนั้นกันค่ะขำๆเล่นๆอย่าไปซีเรียสอะไรกับชีวิตไอ้มันมากนักนะคะพี่น้องนะเอาละพี่น้องวันจันทร์มีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะคะออกนอกพื้นที่ใครที่ใช้รถใช้ถนนขับรถเองนะคะให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุในวันพรุ่งนี้นะคะ ขับรถอย่าเร็วเลยก็ระมัดระวังนะคะระวังจะมีปากมีเสียงกับคนในครอบครัวนะคะระวังจะมีปากมีเสียงกับบริวารในที่ทำงานนะคะพี่น้องนะพี่น้องวันจันทร์ยังคงมีปัญหาอุปสรรคนะคะในเรื่องของการงานยังคงติดขัดอยู่ยังเหนื่อยอยู่ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราจะต้องอดทนนะคะถึงจะโอเคนะส่วน นะคะตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็จะมีข่าวดีนะคะมีในลักษณะของพบทางออกทางสว่างก่อนหน้านี้หรือณขณะนี้มีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะคะเราก็จะมีทางออกช่องทางออกทั้งหมดคือพี่น้องวันจันทร์นะคะแล้วก็มีโชคมีลาภแบบฟุกๆเข้ามา สงสัยว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> ว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็มี โชคดีจากคนรักบริวารนะคะลูกหลานนะนำโชคนำลาภมาให้นำข่าวดีมาให้ทั้งหมดเลยนะคะพี่น้องนะพี่น้องวันจันทร์ระมัดระวัง2เรื่องอย่างที่ว่าค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข7มีเลข1มีเลข5มีเลข9นะคะ มีเลข7มีเลข1มีเลข5มีเลข9นะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคารบ้าง สำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องนะเป็นแนวทางเนาะมันอาจจะไม่ตรงกับท่านใดท่านหนึ่งอันนี้ก็ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะคะพี่น้องนะ พี่น้องวันอังคารพี่น้องวันอังคารไม่สบายนะคะที่ผ่านมาอาจจะไปหาหมอนะอย่างนี้นะคะเดริสนะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ยังคงที่มุ่งมั่นตั้งใจทำงานอดทนนะคะ แล้วก็ไม่เขาเรียกว่าไม่มีปัญหาอุปสรรคเนื่องจากว่าพี่น้องวันอังคารนั้นอดทนมากมายนะคะแล้วก็ขยัน แข็งแกร่งนะคะแล้วก็สำเร็จเห็นไหมคะด้วยพระราชินีอุดมสมบูรณ์ขึ้นใครที่ป่วยอยู่ก็จะหายละค่ะพี่น้องวันอังคารนะแต่สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวนะภูมิแพ้โรคกระเพาะอาหารอย่างนี้นะคะ หอบหืดอย่างนี้ก็จะต้องระมัดระวังนะคะอันนี้ยังคงขึ้นเดทอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะไปโรงพยาบาลนะคะแต่ถ้าเกิดว่าจะทำนายให้มันหมดเคราะห์ก็คือหมดเคราะห์นะคะหมดทุกข์หมดโศกโรคภัยเสนียดจันไรไม่มีนะคะจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่อันนี้นะป้าหมอขอทำนายแก้เคล็ดให้นะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข1มีเลข3มีเลข8แล้วก็มีเลข3นะคะมีเลข1มีเลข3มีเลข8แล้วก็มีเลข3นะคะพี่น้องวันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนี้เป็นแบบไหนดูกันนะคะขอให้ออกมาแม่นยำนะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะ ก็เหนื่อยหนักมีเกณฑ์ออกเดินทางเหมือนกันแล้วก็วิตกกังวลนะคะเรื่องสองเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานกิจการ ก็ตามนะคะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คาดหวังเอาไว้วางแผนเอาไว้นั้นเนี่ย มันจะสำเร็จผลไหมนะอย่างนี้นะคะ ก็ให้ลดในเรื่องของความวิตกกังวลนะคะแล้วเราก็มุ่งมั่นตั้งใจนะคะประกอบกิจประกอบการนะคะด้วยความอดทนนะแก้ปัญหาไปถ้ามีปัญหาเราก็จะประสบความสำเร็จละค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะทำพันธสัญญานะคะทางด้านกฎหมายเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็ ให้พี่น้องวันพุธ กลางวันนั้นอ่านข้อบทกฎหมายให้ดีนะคะพี่น้องนะเราจะเสียเปรียบนะก่อนที่จะเซ็นไปแล้วก็รู้สึกว่าไม่น่ากลัวนะคะก็มีความยุติธรรมอยู่นะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข7มีเลข1มีเลข8แล้วก็มีเลข1นะคะมีเลข7มีเลข1มีเลข8แล้วก็มีเลข1นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะจ๊ะ ขอให้ออกมาแม่นยำนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนเอาเป็นแบบนี้กันค่ะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นเนี่ย พี่น้องวันพุธกลางคืน ถูกรางวัลกับเขาบ้างไหมคะเนี่ยอย่างนี้ก็คือหมายความว่าก่อนหน้านี้ถ้าพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นได้มุ่งมั่นตั้งใจนะคะสัมมาอาชีพนะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเทวดาเป่าตะเรให้กับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะ โชคดีแล้วก็ให้รางวัลเนาะมีความรู้สึกว่ามีเงินเข้าเนาะ โชคดีพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็คือ เรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในบ้านในช่องในไซต์งานนะได้ด้วยนะคะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของการมีปากมีเสียง ขัดใจนะคะกับบริวารในที่ทำงานและบริวารในบ้านในช่องของเรานะคะพี่น้องนะอันนี้ คือโชว์เรื่องนี้นะ The Tower นอกนั้น The Sun ก็คือแน่นอนค่ะมีโชคมีลาภนะคะพบทางออกละนะ เพราะฉะนั้นป้าหมออยากจะบอกว่าพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นดวงก็เริ่มเปิดแล้วเหมือนกันนะคะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปค่ะ เดือนมิถุนายนดวงเริ่มเปิดหลายวันเกิดละค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข2มีเลข0มีเลข1 มีเลข9นะคะมีเลข2มีเลข0มีเลข1มีเลข9นะคะพี่น้อง วันพุธกลางคืนค่ะ ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นไงบ้างคะอ่ะถามหน่อยถูกหวยไหมคะ <laughs> นะ <laughs> พี่น้องวันพฤหัสบดีนะลองดูนะคะว่าเป็นแบบไหนในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจกับคนรักบริวารนะ บุตรหลานนะประมาณนั้นนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะออกเดินทางออกนอกสถานที่ ตามแผนที่เรากำหนดเอาไว้โครงการเอาไว้หรือว่าวางแผนเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะแต่ก็บอกว่าสำเร็จนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีเนาะ มีเกณฑ์เดินทางนะไปทำกิจทำการนะไปทำธุรกิจเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะสำเร็จนะคะตามที่ต้องการนะคะพี่น้องนะระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยเหมือนกันนะคะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีและระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายเนาะได้เงินเข้ามานั้นเนี่ยเราก็จะต้องประหยัดอดออมวางแผนการเงินนะคะพี่น้องนะไม่งั้นเราก็จะช็อตเงินนะเอาเป็นแบบนี้กันค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข6มีเลข0มีเลข1มีเลข6มีเลข0มีเลข1นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันศุกร์นะคะ ขึ้นคู่แบบนี้ก็คือให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพไม่ค่อยโอเคนะคะถ้าเป็นเพศหญิงก็ระวังเรื่องเลือดเรื่องลมนะคะวัยทองได้ประมาณนั้นนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ว่าจะไปตามหมอนัด นะคะเรื่องของสุขภาพตรวจสุขภาพนะคะหรือพาใครไปโรงพยาบาลก็ได้นะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องนะระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเป็นพิเศษนะคะและก็มีความรู้สึกว่าอารมณ์ไม่ปกติเช่นเดียวกันนะคะไม่ได้ดังใจกับบริวารนะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้อง วันศุกร์นะคะและถ้าสมมุติว่า ก่อนหน้านี้เราคาดหวังอะไรกับบริวารเอาไว้นะ เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องนะก็ในวันพรุ่งนี้ก็ต้องทำใจเนาะมีเกณฑ์ที่ว่าเขาจะไม่ได้รับปากแล้วเขาไม่สามารถที่จะทำได้นะคะ ตามที่เราต้องการเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องวางแผนที่2ที่3ต่อไปนะคะพี่น้องนะแล้วก็ยังคงมี ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเราเนาะยังคงให้การช่วยเหลือและสนับสนุนเข้าข้างพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีอยู่นะคะพี่น้องค่ะเอาเป็นแบบนี้กันค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะในวันพรุ่งนี้มีเลข2มีเลข1มีเลข3มีเลข4นะคะมีเลข2มีเลข1มีเลข3มีเลข4นะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะจ๊ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะ พี่น้องวันเสาร์ก่อนหน้านี้เครียดนะคะเครียดมากแล้วก็ไม่สบายด้วยนะคะอย่างนี้นะเครียดคิดนู่นคิดนี่นะคะคิดในเรื่องของอนาคต คิดในเรื่องของกิจการการงานนะคะความเป็นอยู่นี่คืออย่างนี้นะคะ และ อย่างที่เคยแนะนำมานะคะก็ไม่ต้องไปคิดไกลให้มันมากนักคิดณปัจจุบันเนี่ยแล้วก็มีอะไรก็หยิบฉวยทำไปก่อนนะคะพี่น้องนะและเดี๋ยวเนี่ยมันก็จะดีขึ้นนะคะสถานการณ์เริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นแล้วนะคะพี่น้องวันเสาร์เนาะรออีกหน่อยหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรเลยนะคะเราก็จะได้ตามที่คาดหวังและพี่น้องวันเสาร์ก็ดวงเริ่มเปิดแล้วเหมือนกันในเดือนมิถุนายนนี้นะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะรวมถึงเราก็สามารถดูแลบริวารเป็นอย่างดีแถมพี่น้องวันเสาร์มีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะคะพี่น้องนะเรื่องของการเงินเรื่องของความเป็นอยู่และเรื่องของบริวารก็ดีดีนะคะพี่น้องนะ สาธุค่ะเอาละมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข1เลข2เลข3เลข9นะคะมีเลข1เลข2เลข3เลข9นะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นป้าหมอขออวยพรนะคะให้พี่น้องของป้าหมอทุกวันเกิดขึ้นเดือนมิถุนายนแล้วนะคะตั้งแต่เดือน6นี้เป็นต้นไปนะขอให้พี่น้อง ทั้ง8วันเกิดนะคะ กินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เฮงเฮงรวยรวยค่ะ ว่าอย่างนั้น สวัสดีค่ะ